เวลา 8:30 น.นะครับเราเดินมาถึงที่ คำบง
บทเก่าเนาะ
ที่ดานกกชาติ ก็เลยต้องนั่งพักผ่อนกันแล้วก็ให้ลุงทิศนัททำพิธีเปิดป่าหรือว่าอยากกินเหล้าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มีอาหาร
อืม
มีท่อน้ำนะครับท่อน้ำนี่มาจากคำบง
ถอด
ท่อตรงนี้จะเป็นตามที่นายพรานบอกว่าเป็นที่ปั่นน้ำและเป็นที่ชุมทางพยัคฆ์ผ่าน คือจะใครก็ตามจะต้องมาพักที่นี่ เพื่อกินน้ำ
ผมได้เอาน้ำในคำบงล้างหน้าแล้ว
ส่วนคุณนายได้ล้างหน้าด้วยคำบงครับเพราะว่าอยากจะเป็นหน้าตาเป็นคำเหมือนกันกับพระสังทองครับน้องๆก็จะได้มีอีกสัก 2-3 คนนะครับ <laughs> เพราะตอนนี้หมดแรงแล้วครับพยัคฆ์หมดแรง <laughs> และที่สัญลักษณ์ของดานกกชาติก็คือต้นชาติต้นนี้แหละครับ
เนี่ยคือต้นชาติอ่ะ
แล้วก็มีกล้วยไม้อันนี้เขาเรียกว่า
มีปลวกก็มากินน้ำแล้ว
สิงโตต้นม่อนสิงโตมอสิงโตนะครับ น้ำอันนี้เป็นน้ำที่แปลกมากนะครับเดินขึ้นไปอีกประมาณสัก
กินได้นะ
กิโลกว่าๆ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำที่ไม่มีเชื้อโรคครับและเป็นน้ำซึมน้ำซับออกมาตลอดปีนะครับ ตอนนี้พยัคฆ์ก็ เริ่มจะสาวแล้วครับเหงื่อแตกเหงื่อแตนมีอยู่พยัคฆ์เดียวครับที่ไม่สนใจอะไรคือพยัคฆ์ ณัฐสิทธิ์ครับกำลังจะเตรียมวัตถุดิบเพื่อมาทำพิธีไหนเจ้าที่หรือเปิดป่า หรือว่าเข่งโซ่ครับพิธีเข่งโซ่ คือเขาจะเอาอาหารมาวางนะคะ เอาอาหารมาวาง
ป่ามา
เ
เอาปูปลาแก้วมา
ขี่ม้าขาว
อามาโอ้ ก็ต้องทุกคนที่มาก็จะมาช่วยกันบอก
ป่าเที่ยวเขากับครอบล่ะ อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้มีอาหารการกิน
ให้ปลอดภัย อุดม
ก็กินด้วยกัน
มีอย่างก็มาอยู่มากิน
ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วย
อย่าให้มี
สัตว์สาวาสิ่งให้
อุดม
อย่าให้ได้พบ
แนวบท
ต้มของหวานของข้าวอีปูเอ้ย
แนวบจบบดีทั้งหลายให้พยักให้เอาออกไป งูเงี้ยวเกี่ยวคอให้หนีออกไป
แก้ว
บักพริก
คืออาหารทุกอย่างที่หามาต้อง
เกลือ
ให้เจ้าที่เจ้าฐาน ทั้งหมด11 คน
11 คน
11 คนไปก็ให้ปลอดภัยมาก็ให้ปลอดภัยเด้อ
ท่านฉันไหมให้ท่านทานไหม ทานทานเหมือนกันนะ
ห่วย
ท่านยิ่งชอบแล้ว
ทางผีนี่
ต้องเอาอัน
เขาเรียกว่าขี่ม้าขาว ผีนะรู้จักแต่ขี่ม้าขาวม้าขาวคือเหล้า
จุฬาขาว
นี่มีพึ่งก่อยิ้มนิ้วเลยนะ
ไม่รู้จักรีเจนซี่
มาถ้ามีอะไรมาเพิ่มเติมให้ปู่คนนี้แห้งกันแล้วนะ
เอาใส่ ผู้ใดมีอย่างอีก
อยู่ใน
เอาละอยู่ในพิกัด
เรียบร้อยเลยเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วเอาครอบทำพิธีครอบเอาน้ำมา
นี่มันไปเลย
ที่เก่าอันนี้นะเอาบอก
พึ่งก่อนมือ
ฮัลโหลป๋าได้ยินไหม
เอา
เด้อปู่เอ้ยบัดนี้นะลูกหลานเข้ามา
ขึ้นไม่ค่อยมี
เดินป่าเดินไผได้ มาเป็นทีมบ่ให้ตื่นบ่ให้ท่วงได้ แล้วก็ให้ปู่เบิ่งแยงลูกหลานบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้ป่วยบ่ให้หยัง
ปลอดภัย
นี่ก็อีปู่ก็ได้กินอิ่มหนำสำราญแล้วบัดนี้ มาข่าวก็ตบใหญ่ขี่เล่นไปเอาเด้อปู่เอ้ยบัดนี้นะ
ปู่เอาแล้วอีหลานจะเอา
ลูกหลานเอาน้ำหลัง
หลาน
ปู่กิน
หลานก็สิเข่งโซ่หลานก็เข่งโซ่บัดนี้
เข่งโซ่ก่อน
ปุ่น ใส่โบกเดียวเลย
ใช้เบิ่งอันปู่กินแล้วแซนด์วิชนี่นะ
ไอ้เจอ
ตอนนี้
แซนด์วิชร้านมันได้กินข้าวเช้า
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อย่างก็
ในหมู
ผู้ใหญ่หมูน้องนุ่งก็เป็น
สุรสิทธิ์
ผู้ใหญ่
วังสะพันธ์บ่
สมศักดิ์
ทรงศักดิ์วังสะพันธ์
สมศักดิ์
เอาละเอาละ
เอาจะไปถึงขั้นนั้น
เอามาก่อนเอามาครึ่งเอามาครึ่งนะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่นั้น มันจะหมด
นี่พกมาบ่ฮะพกมาอยู่บ่
หมดแล้ว
พอดีไปหมดครึ่งทางเนี่ยไม่ได้ตึงโซ่อีกแล้ว
โอ้ก็ว่าจะมาย่างเนาะเอาลายตายแล้ว
อย่างนี้ก็ยังพอไหวอยู่ดิ
อันนี้เรียกว่าดานกกชาด ใครก็ตามที่มาถึงนี่ก็จะมาพักกินน้ำกินท่าอยู่ที่นี่
มาแล้ว
เปิดมาดู เขาก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ถ่ายหนังด้วยนะครับ
จะให้ปู
เอาไปเส้นนี้
นี่เป็น ท่าฤาษีดื่มน้ำ
อันนี้เป็นเรื่อง
เมื่อเลือด